ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Brightest TV กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็จะมาแกล้งเพื่อนกันนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาโทรแกล้งเพื่อนบอกว่าผมโดนลักพาตัวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะโทรไปหาคนคนหนึ่งต่อก่อนนะครับนั่นก็คือคุณซากุนะครับ คุณซากุนะครับไป
โทรมาทำไม โหมีอะไรสัตว์
ช่วยด้วย
ฮะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่เสียงมันกล้องอย่างไรไอ้สัตว์
โดนลักพาตัว
แล้วมันอยู่ไหนมึงไม่ตอบเลยแกไอ้สัตว์แล้วใครจะไปตั้งกล้องไงเหี้ย ไอ้เจ๊ไอ้สัตว์มึงอยู่ไหน ไอ้เจ๊
ไม่
ไอ้เจ๊
อ้ายวางไปแล้ว เดี๋ยวจะโทรไปบอกความจริงคุณซากุนะครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลซาน
ทำไมครับ
เมื่อกี้กูโดนลักพาตัวนะเว้ยมึงไม่คิดจะช่วยกูหน่อยเหรอ เนี่ยกูหนีมาได้แล้วเนี่ยตอนนี้กูวิ่งอยู่เนี่ยเหนื่อยมากเลย เหนื่อยมากกำลังวิ่งอยู่ไม่รู้กูโดนลักพาตัวมา มันวางสายไปอีกแล้วโอเคครับวันนี้ก็น่าจะได้แกล้งคุณซากุไปแล้วนะครับคิดว่าเนียนไหมอ่ะไม่รู้นะฮะช่วยคอมเมนต์บอกไว้ข้างล่างเลยนะครับว่าเนียนหรือเปล่านะแล้วผมก็ขอนะครับห้าสิบไลค์นะครับในคลิปนี้นะห้าสิบ ห้าสิบนะครับโอเคนะครับหากชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์และกด subscribe ที่ช่อง Brightest TV ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับไปกดถูกใจกันที่แฟนเพจ Facebook นะครับ Brightest TV ตรงนี้เลยนะครับโอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย